องค์การบริหารส่วนตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ผมนายลงกรเขียวหายนะครับ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างกองช่าง องค์การบริหารตำบลกงนะครับ วันนี้พามาดูพื้นที่ จริงที่ก่อสร้าง ระบบประปาหมู่บ้านนะครับแบบบาดาลขนาดใหญ่ ความจุ สามสิบลูกบาศก์เมตร หมู่ที่ สี่ บ้านวังอ้อยช้างนะครับ ตำบลกง ประชากรที่ได้รับประโยชน์นะครับสองร้อยสี่ครัวเรือน เอ่อถ้าก่อสร้าง ระบบประปาตัวนี้นะครับทำให้ลดความเดือดร้อนในการใช้น้ำอุปโภคบริโภค ในช่วงขาดแคลนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสูงสุดนะครับ เดี๋ยวชมภาพรวมของพื้นที่นะครับผม อยู่บริเวณ หลังวัดสงครามนะครับผม นะครับด้านนี้นะครับ ครับหลังวัดสงครามซึ่งซึ่งมีได้มีการขออนุญาต เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านนี้เป็น โรงเรียนวัดสงครามและศูนย์เด็กเล็ก วัดสงครามนะครับผม ชมบรรยากาศโดยรอบครับผม ครับ บรรยากาศโดยรอบ ซึ่งผู้ได้รับประโยชน์ก็คือหมู่ห้าตำบลบ้านกลางและหมู่สี่ตำบลกงนะครับผม ครับผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ